สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับในส่วนของแอปพลิเคชัน K plus เนาะ สำหรับวิธีการดูหมายเลขบัญชีธนาคารตัวเองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะดูได้ผ่านแอปพลิเคชันเลยนะครับ
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม
ปกติแล้วเนี่ยหมายเลขบัญชีเนี่ยเราจะถูกปิดไว้แค่ให้เห็นในส่วนของตัวเลขแค่บางส่วนนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยหรือว่าอาจจะจำไม่ค่อยได้นะครับในส่วนของหมายเลขบัญชีธนาคารของตัวเองนะครับตัวผมเองก็จำไม่ได้เช่นกันนะครับส่วนทีเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะดูว่าหมายเลขบัญชีของเราคืออะไรเรามาดูได้ผ่านแอปพลิเคชันเนาะก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับหลังจากนั้นให้เรามาเลือกตรงนี้นะ อื่นๆเลือกตรงนี้เลยตึก เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาที่คำว่าการตั้งค่าตรงนี้นะรูปฟันเฟืองนะครับเลือกตรงนี้ปึ๊บ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะคำว่าบัญชีและบัตร slash บัตรตรงนี้นะ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เลือกเข้าไปครับปึ๊บ ในส่วนถัดมานะครับให้เพื่อนๆมาเลือกอันล่างสุดนะตรงคำว่า my account ตรงนี้นะ ให้เรานะครับมาเลือกตรงนี้ปึ๊บ โอเคนะครับทีนี้เนี่ย มันจะมีตัวเลือกให้สวิตช์เปิดปิดนะครับเพื่อนๆอยากให้แสดงยอดเงินก็เลื่อนสวิตช์เปิดปิดตรงนี้เพื่อนๆต้องการที่จะแสดงเลขบัญชีบางส่วนอันนี้เขาเลื่อนเปิดไว้นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะให้มันเห็นทุกเลขเลยเนี่ย ให้เรานะครับมาโยกสวิตช์ปิดตรงนี้ครับปึ๊บ ทีนี้หมายเลขบัญชีก็จะปรากฏนะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะดูได้ว่าหมายเลขบัญชีธนาคารของเราอะไร ทีเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะปิด ก็ได้เลื่อนสวิตช์มานะต้องการที่จะเปิดก็เลื่อนปิดแค่นี้เองทีนี้เราก็ไปที่หน้าบัญชีหลักครับ เวลาที่เพื่อนๆต้องการทำธุรกรรมนะครับมาตรงนี้เลยนะครับทำธุรกรรมปุ๊บ โอเคนะครับทีนี้เพื่อนๆจะเห็นในส่วนของ My Account หรือว่าหมายเลขบัญชีของเราปรากฏอยู่ตรงนี้แล้ว ทำให้เรานะครับสามารถที่จะ ดูหมายเลขบัญชีของเราได้ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆก็เปิดไว้ก็ได้นะครับถ้าต้องการจะเปิดนะวิธีนี้ก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ